เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยนะ ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครโบลอสพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยทางตัวเกมได้นำกิจกรรมเจ้าโบลอสนะครับกิจกรรมที่เราจะสุ่มหาโบลอสได้จากตู้ตั๋วดำเนี่ยเอามันกลับมาสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งใครที่พลาดสุ่มเจ้าโบลอสในรอบแรกหรือว่าในเดือนแรกที่เล่นเกมนี้ไปเนี่ยตอนนี้ก็มีโอกาสในการที่จะสุ่มหาเจ้าโบลอสอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการสุ่มหาเจ้าโบลอสในรอบที่สองเนี่ยก็จะมีระยะเวลานับถอยหลังอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ ห้า วันกับอีก สิบสาม ชั่วโมงแล้วก็เงื่อนไขที่เราจะสุ่มหาเจ้าตัวละครโบลอสได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเลเวล สิบแปด ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะไม่มีกิจกรรมที่จะแลกตั๋วดำไม่จำกัดนะจะมีแค่การให้เรานะครับผมซื้อตั๋วดำสามสิบหกใบเท่านั้นนะก็เหมาะดีสำหรับใครที่ไม่ต้องการเจ้าโบลอสนะครับแต่กำลังหาเก็บตั๋วดำเพื่อไปสุ่มตัวละครตัวตั๋วดำเดือนหน้าก็สามารถแวะไปซื้อตั๋วดำได้นะครับพูดไปแล้วเนี่ยผมก็ขอมาซื้อตั๋วดำเก็บเอาไว้เลยแล้วกันนะสามสิบหกใบนะครับตอนนี้ผมก็มีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ใบนะครับพอเข้าเดือนหน้ามันก็จะมีกิจกรรมอัญเชิญตั๋วดำเข้ามาใหม่ผมก็จะซื้ออีกสามสิบหกใบเท่ากับว่าในเดือนหน้าเนี่ยผมก็จะประหยัดงบในการที่จะต้องมาเติมหาตั๋วดำไปได้พอสมควรเลยนะครับก็เราเนี่ยพูดนอกเรื่องมากไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่การรีวิวเจ้าตัวละครโบลอสกันแล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าโบลอสในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ขออธิบายรายละเอียด skill แล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าโบลอสก็เป็นตัวละครที่อยู่ในเกมนานแล้วได้หลายคนก็น่าจะรู้ skill เจ้าตัวละครตัวนี้กันดีอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวละครโบลอสของผมเนี่ยปั้นมาถึงไหนแล้วนะครับสำหรับเจ้าโบลอสของผมเนี่ยผมก็ได้ปั้นมาถึงขอบส้มบวกสองนะครับดาวก็จะอยู่ที่สี่ดาวยังไม่ได้อัพดาวม่วงนะเลเวล skill เนี่ยผมก็จะอัพมาที่ เจ็ดสิบนะครับเป็นตันของ limit สิบสอง ส่วนไอเทมและตาเฉพาะนะครับผมก็จะอัพไปที่ สอง ดาวนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างหายากนะไอตาเฉพาะแล้วก็ไอเทมเฉพาะของเจ้าโบลอสก็ยังไม่มีหาเลยนะครับเพราะงั้นมันก็เลยอัพไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ส่วนตาระดับมังกรผมก็เอาไปอัพเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะหมดแล้วนะครับเพราะงั้นเจ้าโบลอสก็เลยอยู่แค่ สอง ดาวทั้งไอเทมเฉพาะแล้วก็ตาเฉพาะส่วนเซตอุปกรณ์ที่ผมจะนำไปรีวิวในคลิปนี้ในการลง PVP นะครับก็จะเป็นเซตป่าเถื่อนนะเพราะเป็นเซตที่เหมาะกับเจ้าโบลอสมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับเซตป่าเถื่อนเนี่ยผมก็จะใส่เป็นออปชั่นโจมตีแล้วก็ออปชั่นเสริม damage ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ติดความเร็วนะเพราะเจ้าโบลอสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบต้องเตะที่หนึ่งให้ตายนะครับเพราะงั้นผมก็เอามันมาเพื่อเตะให้ตายนะไม่เน้นเร็วนะครับเน้นแบบให้มันนะครับยืนให้ได้เตะรอบหนึ่งนะครับการันตีว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะตายหนึ่งตัวอย่างแน่นอนนะกับเซตอุปกรณ์ที่ผมใส่มาเดี๋ยวมาดูค่า status โดยรวมของเจ้าโบลอสของผมตอนนี้นะครับผมก็ถ้าผมใส่เซตนี้ค่าพลังโจมตีก็จะอยู่ที่แสนแปดนะครับค่า พี ก็เกือบ หกแสน ส่วนค่าความเร็วก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า นะครับอันนี้ก็ถือว่าต่ำมากๆแต่ผมก็มั่นใจว่าเจ้าโบลอสของผมเลือดเกือบ หกแสน เนี่ยน่าจะไม่ตายใน turn แรกหรือว่าฝั่งตรงข้าม ulti มานะครับน่าจะมีโอกาสได้เตะสวนกลับไปรอบหนึ่งนะครับและคอยตายนะก็เดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมกันนะครับ สำหรับการจัดทีมเนี่ยผมก็จะเน้นเป็นทีม speed นะครับ จะขอเอาเจ้าราชาทะเลลึกออก แล้วก็จะเอาเจ้าจักรพรรดิเด็กนะครับผมมาใส่เป็น core แทน เน้นแบบคิงใบนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มี ulti ในการโต้ตอบเราแล้วทีมเราก็ทำการ ulti สวนกลับไปนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ตายใน turn เดียวนะ คือเซตนี้ที่ผมจัดมาถ้าในรอบแรกหรือว่าสองรอบแรกเนี่ยผมปิดเขาไม่ได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ทีมผมจะตายเองได้เลยนะครับเพราะว่าทีมความเร็วเนี่ยมันวัดกันแค่ turn สอง turn นะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตายเนี่ยมีสิทธิ์ที่เขาจะสวนผมกลับมาตายเองได้นะครับสำหรับเซตเจ้าโบลอสลง PVP ในคลิปนี้ผมก็จะใช้เซตนี้นะครับผมเดี๋ยวขอสลับตำแหน่งเอาเจ้าโบลอสมายืนตรงกลางแล้วกันนะครับเจ้าโบลอสก็จะเป็นตัวละครที่ออก skill เป็นคนที่ห้านะครับเรียกว่าอยู่หลังๆเกือบสุดเลยนะรองจากเจ้าอาชิระคาบุโตะเท่านั้นนะครับมากันที่ลานประลองกันนะครับสำหรับลานประลองเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงตกมาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองได้เหตุผลก็คือผมได้ไปทำการเปลี่ยนทีมนะครับเป็นทีมพวกใส่พวกนกพวกปลาหมึกนะครับผมให้คนในเซิร์ฟเนี่ยตีผมให้อันดับตกมาเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้รีวิวเจ้าโบลอสแบบสะดวกสะดวกนะเพราะถ้าผมเอาเจ้าโบลอสเนี่ยไปลง PVP สู้กับอันดับ top สิบเนี่ยมันอาจจะยากไปหน่อยนะครับเพราะเจ้าโบลอสมันก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่ง PVP อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับคือเจ้าโบลอสจะเก่ง PVP ก็ต่อเมื่อเจ้าเกียโลเกโลเข้ามานะครับเป็น core นะจะทำให้เจ้าโบลอสเนี่ยยืนเป็นอมตะได้เลยนะครับแต่นั่นก็อนาคตนี่อีกนานนะครับผมแต่ใน patch นี้เนี่ยเจ้าโบลอสใน PVP ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่แต่ผมก็จะมารีวิว PVP ใน patch นี้ให้ดูนะครับผมว่าถ้าเรามีเจ้าโบลอสตอนนี้นะครับมันจะเก่งใน PVP ได้ขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอจัดทีมก่อนแล้วกันเพราะผมตั้งเป็นเซตสะท้อนไว้อยู่เลยนะครับจัดทีมเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ตามที่ผมขึ้นโชว์เมื่อกี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุย PVP กันหน่อยแล้วกันสำหรับ PVP ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะไต่ไปให้ถึงอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาหลุดจาก top ร้อยขึ้นมาเป็น top เอ่อแปดสิบ เก้าสิบ กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอสู้คนที่อันดับเก้าสิบหกก่อนแล้วกันนะคู่แรกก็เริ่มแล้วนะครับกับผมแล้วก็คนอันดับที่เก้าสิบหกมาดูว่าใครจะได้อันดับที่เก้าสิบหกไปนะเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเขาจะไวกว่านะครับคือจักรพรรดิเด็กเขาน่าจะความไวมากกว่าห้าร้อยนะว่าคิงผมเนี่ยก็ความไวสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับต่อไปคิงผม ulti สวน damage เจ็ดแสนเบาๆนะครับบอลทองเขาไม่มี ulti ใช้ได้แต่ยิงธรรมดามานะแล้วก็เมทัลไนท์ผมนะครับทำการ ulti สวนไป damage ล้านหนึ่งจักรพรรดิเด็ก ulti แถวหน้านะครับ damage เจ็ดแสน แปดแสนนะครับผมสติงเกอร์เขาก็ไม่มี mana ใช้นะครับบอลทองผมยิงไปอีกหนึ่งล้านนะครับระเบิดอีกหนึ่งแสนนะโบลอสผมเตะปิดฉากนะครับ damage ที่สองล้านสองนะครับเรียกว่าแรงมากๆตอนนี้ผมก็ยึดอันดับที่เก้าสิบหกแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาโดนกับคนที่อันดับเจ็ดสิบเอ็ดกันนะครับผมมาดูกันว่าผมหรือเขานะครับจะเป็นคนที่ได้อันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดไปนะครับดูตัวละครทีมเขาที่ตั้งมาเหมือนว่าจะเป็นสาย speed เหมือนกันเพราะงั้นมันก็วัดกันที่ความเร็วนะครับกดท้าสู้ไปเลยนะตอนนี้ศึกคิงอันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเหมือนว่าคิงผมเนี่ยจะได้เปิดก่อนแล้วคอยเป็นคิวของจักรพรรดิเด็กแล้วก็ตอมิกฝั่งตรงข้ามนะครับคิงผม ulti ไป damage เจ็ดแสนนะเขาไม่มี mana ใช้แล้วด้วยนะครับทำให้จักรพรรดิเด็กแล้วก็ตอมิกน่าจะได้แค่ตีธรรมดานะครับต่อไปเจ้าตัวละครเมทัลไนท์ผมทำการ ulti ไปนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านนะเขาติดกระดูกหักถึงสี่ตัวห้าตัวเลยนะครับทำให้พลังโจมตีทีมผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต่อไปเจ้าจักรพรรดิเด็กผม ulti นะครับแถวหน้าเขาน่าจะหายหมดปะ damage ล้านสี่นะครับผมแถวหน้าเหลือ tank top ตัวเดียวอีกแล้วนะครับคล้ายๆกับเกมเมื่อกี้นะแล้วเจ้าตัวละครบอลทองเขาตีติด cri ด้วยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามมี mana ใช้แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ใช้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าตัวละครอย่างบอลทองผม ulti ไปก็หายแทบจะทั้งทีมนะแล้วโบลอสเตะไปยังไงก็น่าจะตายนะครับ damage ก็อยู่ที่สองล้านสองนะตอนนี้อันดับเจ็ดสิบเอ็ดก็เป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขอสู้กับคนอันดับที่ห้าสิบห้าแล้วกันเพราะว่าพลังเขามากกว่าผมประมาณ ห้าหมื่น ได้นะครับและเขาก็เขียนบอกว่าเติมไปแปดร้อยนะแล้วก็เป็นคนกิลเดียวกับผมด้วยนะเพราะงั้นเราต้องมาท้าสู้กับเขาหน่อยแล้วกันนะครับคู่ที่สามของเราก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับสำหรับศึกชิงอันดับที่ห้าสิบห้านะคิงผมได้เป็นคนเปิดก่อนนะครับแปลว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวไหนที่ความไวถึงห้าร้อยเลยนะครับหรือว่าเกินห้าร้อยนะเพราะถ้าเขาไวกว่าห้าร้อยเขาก็จะไวกว่าคิงผมนะครับแล้วเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กจะตีไม่ติดคีนะครับบอลทองก็ไม่ติดคีด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่บอลทองดิอะตอมิกเออแต่ก็ทั้งสองตัวมันก็ไม่ติดคีทั้งคู่นะครับเพราะงั้นฝั่งตรงข้ามก็น่าจะไม่มีพลังงานในการ ulti นะต่อไปทีมผมนะครับผมเจ้าเมทัลไนท์เนี่ย ulti ไปฝั่งตรงข้ามติดกระดูกหักสี่ตัวทำให้ทีมผมเนี่ยพลังงานในการโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าจักรพรรดิเด็กก็ ulti ไปนะครับแต่เหมือนว่าจักรพรรดิเด็กผมจะไม่ติดคีหรือเปล่าว่า mana ไม่มีใช้นะครับทำให้บอลทองไม่ได้ ulti นะครับ ต่อไปเหมือนว่าเจ้าตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายเขาจะ ulti ใส่ด้วงผมนะครับ เหมือนน่าจะโดนสะท้อนกลับไปนะแล้วก็คิวโบลอสของผมนะครับทำการเตะนะครับ damage เท่าไหร่หนึ่งล้านนะครับแต่ว่าเจ้าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กมันไม่ตายนะครับเพราะมันมี skill ที่ไม่ตายในรอบแรกนะครับคือมี skill ไม่ย่อท้อเหมือนเจ้ามูเมงไรเดอร์นะครับแต่คิงผมก็น่าจะปิดฉากเจ้าซูเปอร์ดาร์กไปนะครับ โอเคอะตอมิกเขาปาดนะครับ เจ็บเหมือนกันนะครับ damage หนึ่งล้านแล้วก็บอลทองฝั่งตรงข้ามโดนสะท้อนตายไปนะครับก็ผมได้อันดับที่ห้าสิบห้ามาครอบครองได้สำเร็จต่อไปเดี๋ยวเรามาดวลกับคนที่ตั้งชื่อว่าสามสิบห้าแล้วเขาก็อยู่อันดับที่สามสิบนะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถขึ้นไปอยู่ใน top สามสิบได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเปิดดูตัวเขาหน่อยแล้วกันว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะเน้น damage โบนัสจากเจ้าบอลทองแล้วก็ตอมิกนะครับน่ากลัวมากๆมาลุ้นว่าคิงผมเนี่ยจะได้เปิดก่อนหรือเปล่าดีกว่านะครับก็กดไปนะครับคู่ที่สี่นะศึกคิงอันดับที่สามสิบนะครับเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กเขาจะไวกว่านะครับ ก็ภาวนานะครับผมว่าจักรพรรดิเด็กเขาอย่าติด stun ด้วงผมเลยนะครับ โอเคมาลุ้นกันจักรพรรดิเด็กเขาอาวุธยังไม่สามดาวนะครับแต่ก็ติด stun ไปนะต่อไปคิงผมใบ้กลับไปนะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มี mana ใช้ถ้าอะตอมิกตีไม่ติดคีนะครับโอ้โหแต่ดันตีติดคีซะงั้นนะครับผมบอลทอง ulti มาล้านห้านะครับเรียกว่าทีมผมเจ็บสุดๆแล้วตายไปสองเลยนะครับผมตัว damage หลักของผมนะทั้งคิงแล้วก็เมทัลไนท์นะครับโอเคแต่ยังเหลือบอลทองกับโบลอสนะผมเชื่อว่าสองตัวนี้จะพลิกเกมได้นะครับ ยังไม่ถึงคิวโบลอสผมนะครับโบลอสได้เวลาเตะแล้วเตะด้วงเข้าไปตายไหมโอเคด้วงหายนะครับแต่ดูแล้วที่ผมน่าจะไม่รอดนะครับเหลือด้วงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคด้วงไม่ไหวนะครับผมไม่รอดนะเหมือนว่าคนนี้เขาจะเก่งไปนะครับเราสู้ไม่ได้นะถึงแม้ว่าพลังของเราเนี่ยจะมากกว่าเขาประมาณ สามแสนห้าหมื่น ได้นะครับเปลี่ยนคนดีกว่านะครับผมอ่ะขอเปลี่ยนใหม่นะครับเรามาสู้กับคนอันดับที่ยี่สิบห้าแทนดีกว่านะครับหลังจากที่เราผิดหวังจากคนอันดับที่สามสิบเขาแบบไม่ให้เราตบได้ครับคือทีมเขาเก่งนะเราต้องยอมรับนะครับเพราะงั้นเราต้องเลี่ยงที่จะสู้เขามาสู้กับคนนี้แทนนะครับก็กดท้าสู้ไปครับมาดูศึกคิงอันดับที่ยี่สิบห้าตอนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสับคู่ที่ห้าในคลิปนี้นะคิงผมก็เป็นฝ่ายได้เปิดก่อนนะครับก็ถ้าคิงผมเปิดก่อนแบบนี้ผมก็ค่อนข้างสบายใจแล้วแหละครับเพราะถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีไม่ติดคีเขาก็จะไม่มี ulti ใช้นะจักรพรรดิเด็กตีมานะครับไม่ติดคีนะอะตอมิกตีมาก็ไม่ติดคีนะครับมาดูโกลเด้นบอลโกลเด้นบอลตีติดคีนะครับแต่ติดคีตอนนี้ก็น่าจะเหลือมานาให้ฝั่งตรงข้ามที่เป็น tank ulti นะครับและแบบนี้ผมก็น่าจะสบายใจน่าจะชนะแบบไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเจ้าตัวละครอย่างเมทัลไนท์ก็ตีไปติดกระดูกหักถึงสามตัวทำให้ทีมผมเนี่ย buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนว่าเมื่อกี้จักรพรรดิเด็กจะตีไม่ติดคีใช่ไหมเพราะว่าบอลทองผมไม่ได้ ulti นะครับแบบนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ชนะแบบสบายๆแล้วนะครับ แต่ซูเปอร์ดาร์กชายเขาก็ ulti มาก็แรงอยู่นะเดี๋ยวมาดูโบลอสผมต่อยกันโอ้ต่อยธรรมดา damage หกแสนห้าหมื่นนะครับแรงมากๆนะสำหรับการตีธรรมดานะครับ โอเคจบรอบแรกไปนะครับผมรอบสองคิงผมก็ ulti อีกรอบหนึ่งนะครับเขาเหลือแค่สองตัวนะครับเหลือเด็กกับบอลทองซึ่งผมคิดว่าถ้าเด็กเขา ulti มาน่าจะโดนสะท้อนแล้วก็ตายคู่นะครับ น่าจะสะท้อนตายคู่นะครับเรียบร้อยนะครับผมชนะในคู่ที่ห้าไปนะครับแล้วก็ขึ้นมาอันดับที่ยี่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้อันดับที่ยี่สิบห้ามาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าจะสรุปในคลิปนี้นะครับผมคิดว่าเจ้าโบลอสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เราควรจะเอามันไปลง พี วี อี ดีกว่านะครับ PVP ใน patch นี้ยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ถ้าสังเกตดูตอนที่ผมลอง PVP กับคนอื่นในคลิปนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าตัวละครโบลอสอาจจะไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ PVP ได้ดีสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ที่ผมชนะได้จากในคลิปนี้เนี่ยน่าจะมาจากเจ้าตัวละครอย่างคิงนะครับผมบอลทองนะครับจักรพรรดิเด็กเมทัลไนท์พวกนี้มากกว่าเจ้าโบลอสถึงแม้ว่า ulti มันจะแรงนะครับแต่ผมมองว่า ulti แค่ตัวเดียวใน PVP patch นี้นะครับยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะต้องรอเจ้ากิโลกิโลมาก่อนนะครับเจ้าโบลอสเนี่ยมันถึงจะยืนได้นานนะครับยืนได้ถึกนะแล้วก็ยืนเป็นอมตะได้เลยนะครับถ้าใครเคยดูคลิปเจ้าโบลอสจับคู่กับเกียโลเกโลใน YouTube เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเจ้าโบลอสกับเกียโลเกโลเนี่ยมันเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing.
In. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.